คุณผู้ชมที่อาจจะอยู่ในกลุ่มนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ น่าจะเคยเห็นมีมีมหนึ่งที่ เป็น software engineer นะครับ ที่เขามี flashdrive เยอะมากเลย ผมว่าอันนั้นจริงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม software engineer เนี่ยถึงมี flashdrive เยอะนะครับ อย่างที่เราเห็นตรงหน้าตรงนี้เลย อันนี้คือเท่าที่เท่าที่อยู่รอบตัวผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะหยิบมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้าง ทำไมถึงมี flashdrive เยอะขนาดนี้นะครับ มันเป็นปกติของ Software Engineer นะครับ หรือว่า Soft N นะครับ ที่จะมี flashdrive พวกนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า flashdrive แต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มันทำหน้าที่ ที่ไม่เหมือนกัน คนทั่วไปมักจะใช้งาน flashdrive ในแบบนี้เนี่ยในลักษณะของการเอาไปเก็บข้อมูลนะครับ เอาไปเสียบแล้วก็ เก็บข้อมูลลงในนั้นเพื่อถ่ายโอนไฟล์นะครับ หรือว่าเพื่อเก็บไว้ แต่ว่า Software Engineer ก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การใช้งานในลักษณะนั้น มันเป็นการใช้งานที่ แตกต่างออกไป พอสมควรนะครับ หลากหลายมากๆ อย่างถ้าเดี๋ยวเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เท่าที่เท่าที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นการใช้งานแบบปกติแบบธรรมดาคนทั่วไปนะครับ ก็จะมีแค่อันนี้กับอันนี้แค่นั้นนะครับ นี่มีแค่สองอันนี้นะครับ มีแค่สองอันนี้ที่เอาไว้เก็บข้อมูลโดยทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แบบคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สอง แบบปกตินะครับ สามสิบสองกิกะไบต์เพื่อที่จะใส่ ข้อมูลแบบธรรมดาธรรมดา แล้วก็เอาไปเสียบ ให้ใช้งานแบบ ตายตัวนะครับ อย่างเช่นเสียบในรถ หรือว่าเสียบเข้ากับวิทยุของ เอ่อเครื่องเล่นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับ ของสมาชิกในครอบครัวของที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะ Copy เพลง Copy รูปภาพอะไรต่างๆ ก็จะใช้แบบนี้ หรือว่าให้เพื่อนยืมนะครับ บางที ก็จะมีคนขอยืมเรานะครับ ก็จะเป็น flash drive ในลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ แบบปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกัน แต่ว่า มันจะมีอยู่สองทางแบบนี้ ที่เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ ละ อันนี้จะเป็น Type C แบบนี้นะครับ นี่เป็น Type C ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ เป็น Type A แบบปกติอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ความจุเพิ่มขึ้นมาหน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ อันนี้ก็ดี เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวก ใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone ด้วยนะครับ ที่เป็น Type C แบบนี้ เสียบปุ๊บ แล้วก็เอาถ่ายโอนข้อมูลลงได้เลยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้อง format ให้มันเป็นแบบ exFAT นะครับ หรือไม่ก็ เอ็น ที เอฟ เอส ก็ใช้ได้แทบจะทุกๆทุกๆระบบปฏิบัติการเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ค่อนข้างแนะนำ exFAT นะครับ FAT สามสิบสอง นะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ เอส ดี card reader นะครับ อันนี้ก็พกติดตัวตลอด อันนี้ก็ถือว่าเป็น ยู เอส บี อันหนึ่งนะครับ ที่มันก็ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการใช้งานกับ เอส ดี card แบบนี้ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะเขียน image ลงไปในพวก Raspberry Pi นะครับ หรือว่าพวกตระกูล NVIDIA Jetson หรือ อ่า Banana Pi Orange Pi หรือตระกูลอื่นๆนะครับ ที่ใช้งาน เอส ดี card อันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ Software Engineer ก็จะพกติดตัวตลอดเวลานะครับ แต่อาจจะดูดีกว่านี้นิดนึง อันนี้ผมก็ใช้งานตัวธรรมดานะครับ จะเป็น สองจุดศูนย์ ธรรมดา แต่มันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เพียงแต่ว่าความเร็วมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้โอเคมากนักนะครับ ก็จะมีแค่ สาม อันนี้ที่ใช้งานแบบปกตินะครับ ทีนี้รูปแบบต่อมาก็คือก็จะเป็น เอส เอส ดี อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละตัวแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นอีก เอส เอส ดี ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเตรียมไว้เพื่อที่จะทำ เอ่อทำการลง Ubuntu ในนี้นะครับ แล้วก็บูตผ่านในนี้เลย แล้วก็ใช้งานแบบพกพาติดตัว ใช้งานในลักษณะคล้ายๆกับการ Live Boot นะครับ จริงๆมันก็เป็น Live Boot นั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ มันไม่ได้มีชื่อเรียกเฉพาะแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็คือการ Live Boot นะครับ อันนี้เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ผมจะมาพาทำ ผมเคยพาคุณผู้ชมทำใน อี พี ก่อนๆหน้านี้แล้วว่าติดตั้งตัวเนี่ยนะครับ ลงในนี้ เอ่อ ที่เป็น Kali Linux นะครับ ลงในนี้ ในนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ เป็น เอส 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 ดี NVMe นะครับ NVMe เอ็ม ดอท ทู นะครับ เนี่ยเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยมี เอส เอส ดี อยู่ข้างใน แต่ว่าอันนี้เราใส่ตัว Thermal Pad แล้วก็ให้มันระบายความร้อนนิดนึงนะครับ ให้มันถ่ายเทความร้อนได้ดีๆ นี่เป็น เอส เอส ดี นะครับ อยู่ในนี้ ความเร็วก็จะเยอะเลย เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับ Flash Drive แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ NVMe เอ็ม ดอท ทู เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมันจะมีเฉพาะเคสนะครับ เราจะต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ใส่เข้ามาเอง แล้วก็ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้ความจุเท่าไหร่ แต่ว่า สอง อันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้ในการเก็บข้อมูลเหมือนอันนี้นะครับ จะไม่เหมือนกัน อันนี้เราเอามาลงระบบปฏิบัติการนะครับ ลงระบบปฏิบัติการในนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็บูตจากตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เอามาเก็บข้อมูลแบบธรรมดาทั่วไป เราลงระบบปฏิบัติการในนี้เลย แล้วก็ไปเสียบคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับ ก็จะบูตขึ้นมาเป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเหมือนเป็นเครื่องของเราเองเลยนะครับ อันนี้ก็แบบนี้นะครับ ไม่ได้เก็บข้อมูลธรรมดานะครับตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อแตกต่างอยู่ข้างในนะครับ นอกเวลาเราจะจัดการ partition ต่างๆ สมมติว่ามันมี drive เดียวก็จริง แต่ว่าเราแยกเป็น partition ต่างๆ ได้นะครับ จะมีกี่ partition ก็ตามใจเราเลย ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง Live Boot แล้วนะครับ สาม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม สาม อันนี้ สามอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Live Boot ทำนองเดียวกันกับเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยผมแยกไว้เพื่อที่จะเป็นสายแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ยู เอส บี Live Boot นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับเจ้า สอง ตัวนี้เลยนะครับ แต่คนละระบบปฏิบัติการ อันนึงจะเป็น อันนี้ก็จะเป็น Kali Linux นะครับ อันนี้เราเล่าให้ฟังคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็น Kali Linux นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Ubuntu นะครับ ผมก็ลง Ubuntu แล้วก็บูตผ่านในนี้เลย สะดวกมากๆนะครับ เอาไปเสียบที่ไหนก็ใช้งานได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Tails นะครับ Tails โอ เอส T A I L S นะครับ ก็คล้ายๆกับ Kali Linux แต่ว่ามันก็จะจริงๆมันก็ Debian เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามอันเนี้ย Debian เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกแขนงออกไปคนละ distribution นะครับ Tails ก็จะมีข้อดีของมัน ตัวนี้นะครับ ผมลงอ่าตัวนี้เป็น Tails โอ เอส ส่วนอันนี้ก็เป็น Kali Linux นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Ubuntu นะครับ เนี่ยสามอันนี้ ผมสามารถที่จะเอา flash drive สาม อันนี้ไปเสียบคอมพิวเตอร์ที่ไหนก็ได้ แล้วก็บูตขึ้นมาใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นได้เลย สะดวกมากๆนะครับ อันนี้ ไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกแต่อย่างใดนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยย้ำให้ตลอดหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาว่าใช้งานเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับ แล้วก็เพื่อ privacy ของคุณเอง อย่างเช่น Tails แบบนี้นะครับ Tails เนี่ยก็เป็น โอ เอส หนึ่งถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่า Tails มันคืออะไร หรือว่าถ้าคุณผู้ชมสะดวกก็ลองค้นข้อมูลดูก็ได้นะครับ แบบคร่าวๆ ค้นเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ Tails T A I L S นะครับ เป็น โอ เอส ของเอ่อหลายๆ คนนะครับที่ให้ความสำคัญกับ privacy ของตัวเองมาก ๆ นะครับ ตัวนี้ อย่างเช่นตัวอของ Edward Snowden เนี่ยเขาก็ใช้ Tails โอ เอส เป็นปกติในชีวิตประจำวันของเขานะครับ Edward Snowden ก็คือเป็นคนที่เป็นแฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์ในระดับโลกเลยที่เขาทำการแฮกองค์กรอันดับต้นๆของโลก แล้วก็เอาข้อมูลบางอย่างมาเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ จนถูกรัฐบาลบางประเทศประเทศยักษ์ใหญ่ ตั้งค่าหัวนะครับ จนเขาต้องหลบลี้ภัยไปหลายประเทศของโลกอยู่เหมือนกัน จริงๆ น่าจะมีในแพลตฟอร์มหนังต่างๆ คุณผู้ชมลองไปหาดูได้นะครับ มันมีเป็นหนังด้วยนะครับ หนังของ Edward Snowden เนี่ยแหละ เขาก็ใช้เขาก็ใช้ Tails โอ้ Tails ตัวนี้นะครับ อันนี้เลย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก็ Ubuntu นะครับ ส่วนอันนี้ก็ Kali Linux นะครับ จะเห็นว่า flash drive สาม อันนี้เนี่ยมันเป็น หรือว่า ห้า อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยรวมๆกันเนี่ย ห้า อันเนี้ยนะครับ มันเป็นระบบปฏิบัติการหมดเลย มันไม่ใช่แค่ว่าเอามาเก็บข้อมูลธรรมดาเหมือนเจ้า สาม ตัวนี้นะครับ จริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บข้อมูลธรรมดา อันนี้เอามาลง โอ เอส เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็รวมอยู่ในนี้ นี่ จะมีแค่ ยู เอส บี สอง อันนี้แค่นั้นเองที่เอามาเก็บข้อมูลแบบธรรมดาแบบคนทั่วไปเขาใช้กันนะครับ ที่เอาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ก๊อปไฟล์งานก๊อปรูปภาพก๊อปวิดีโอก๊อปอะไรใส่เข้ามาในนี้นะครับ มีแค่ สอง อันนี้ ใช้งานแบบธรรมดา ส่วนทั้งหมดนี้ตรงนี้เนี่ยมันคือเอาไว้ลงระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็เอาไปบูตซึ่งมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อย่างไอ้เจ้าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Kali Linux นะครับ หรืออย่างตัวนี้ที่กำลังจะพาลงใน อี พี ต่อไปนะครับ กับตัวนี้เนี่ยก็เป็น Ubuntu นะครับ นี่เป็น Ubuntu ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Tails นะครับ Tails ซึ่งก็ไม่เหมือนกัน ส่วนเจ้าตรงนี้เนี่ยจริงๆ เอส ดี card ที่เสียบอยู่เนี่ยก็ลง โอ เอส ของ Raspberry Pi นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ เอส ของ Raspberry Pi นะครับ ที่เอาไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์อีกทีหนึ่ง ไม่สามารถที่จะเอามา Live Boot ได้เหมือนเจ้า ห้า ตัวนี้ แต่ว่ามันก็คือเอาไว้ลง โอ เอส นะครับ โอเค อ่ะ move on ต่อไป มาว่ากันด้วยถึงเจ้าตัวนี้ อันนี้ก็เป็น flash drive แบบธรรมดานะครับ แต่ว่าคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น มันเป็น flash drive ที่มีการ encrypt ด้วยอัลกอริทึม เอ อี เอส นะครับ เอ อี เอส สองห้าหก โดยใช้กระบวนการ encrypt ที่ encrypt ทั้ง สอง แบบนะครับ อันนี้มันจะมีอยู่ สอง แบบ แบบที่ encrypt ทั้ง drive เลยก็ได้ ทั้ง drive ตัวนี้นะครับ แล้วก็ encrypt แบบทำเป็น container นะครับ อย่างไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ทำเป็นจริงๆทำไว้ สอง แบบนะครับ น่าจะมีอยู่ สอง partition partition หนึ่งก็จะเป็นที่เป็นเข้ากันได้แบบใช้งานแบบทั่วไปนะครับ อย่างโดยเฉพาะ FAT หรือไม่ก็ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ แต่ว่า FAT กับ เอ็น ที เอฟ เอส ตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้งานแบบเก็บธรรมดานะครับ ในใน partition นั้นมันจะมีไฟล์ที่เป็นคอนเทนเนอร์อยู่นะครับ เป็นคอนเทนเนอร์โดยใช้ซอฟต์แวร์ VeraCrypt นะครับ VeraCrypt ผมไม่แน่ใจว่ามีคุณผู้ชมท่านใดที่รู้จักซอฟต์แวร์ตัวนี้ไหม เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ส่วนอีก partition หนึ่งก็จะเป็น encrypt ทั้ง partition นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลก็จริง แต่ว่าเวลาที่จะเก็บข้อเวลาที่จะใช้งานมันได้เนี่ย เวลาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณจะต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ ใส่รหัสผ่านเพื่อที่จะเปิดหรือว่า mount ตัว volume ตรงนี้ให้ไปใช้งานได้ เพราะว่ามันมีการ encrypt ไว้นะครับ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอันนี้เล่าให้ฟังเผื่อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สมมติว่าข้อมูลสำคัญของผมอยู่ในนี้ แล้วคุณผู้ชม ได้มันไป แล้วก็ รู้ว่ารหัสผ่านมันคืออะไร พอคุณผู้ชมใส่รหัสผ่านเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่ามันเป็นแค่ ข้อมูล clean clean ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เวลาเอากลับมาที่ผม แล้วผมเปิดเนี่ย ผมก็จะใส่รหัสผ่านอีกตัวหนึ่งเข้าไป มันก็จะกลายเป็นข้อมูลจริง ๆ ที่อยู่ในนั้น พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ เหมือนว่า flash drive ตัวนี้เนี่ย มันมี สอง รหัสผ่าน รหัสผ่านแรก เป็นรหัสผ่าน clean ที่เวลาที่เราถูกบังคับให้เปิด drive นี้เนี่ย ถูกบังคับให้เปิด drive นี้ เราก็ต้องเปิดมันด้วยความจำใจนะครับ เราแต่เราจะเปิดด้วยรหัสผ่านที่ รหัสผ่านที่เป็น clean clean นะครับ เราจะเรียกว่า nuke password ก็ได้ หรือว่า เป็น มันเป็น outer password นะครับ เป็นคอนเทนเนอร์ข้างนอกที่เป็น password สำหรับคอนเทนเนอร์ข้างนอกเท่านั้น แต่เวลาที่อพอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ธรรมดาธรรมดานะครับ ไฟล์ Word Excel PowerPoint รูปภาพ เพลงแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เราใช้งานมันส่วนตัว เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ย เราก็จะใส่รหัสผ่านอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นรหัสผ่านลับของเรานะครับ แล้วก็พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นอีก flash drive อีกตัวหนึ่งที่กลายเป็นว่ามีไฟล์ที่ สำคัญสำคัญของเราอยู่ในนั้น อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามันสามารถทำได้ และตัวนี้ทำแบบนั้นนะครับ จริงๆก็มีหลาย ๆ ตัวที่ทำแบบนั้น ในอย่างในพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีบาง partition ที่มันมีการ encrypt นะครับ encrypt ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ย คุณผู้ชมน่าจะ นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็น้อยมากนะครับ โอเคมาไปที่ตัวต่อไป นั่นคือเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้แค่ สิบหกกิกะไบต์นะครับ ความจุน้อยมาก แต่ สิบหกกิกะไบต์ตัวนี้เนี่ย flash drive อันนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปใช้เก็บข้อมูลอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเอามาทำเป็นตัว installer ระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง flash drive ที่ software engineer มักจะติดตัว ความจุน้อยๆนี่แหละครับคุณผู้ชม แค่ สิบหก กิกเนี่ยแหละ บางทีก็ แปดกิกะไบต์ด้วยซ้ำนะครับ แปด กิก สิบหก กิก ก็ต้องพกอยู่นะครับ มันต้องใช้อยู่ เราจะไปใช้พวกนี้เนี่ยมันก็เกินความจำเป็น แต่เราจะใช้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ เวลาที่เราจะติดตั้งระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ ตัวแล้วก็ flash ตัว โอ เอส มาใส่ในนี้ พวกเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่าเป็น Linux หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็จะ flash ตัว installer มาใส่ในนี้ แล้วก็เอาไปเสียบ boot เพื่อติดตั้งตัว โอ เอส อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ปกติเราก็ใช้อันเดียวนี่แหละ แต่ว่าเวลาเราจะลง โอ เอส อะไร เราก็ค่อยไปดาวน์โหลดตัว installer มามาติดตั้งใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Windows เนี่ยมันก็จะมี Windows installer ของมันนะครับ อย่างตัว Linux เนี่ยเราก็ใช้ดาวน์โหลด ไอ เอส โอ มาเลยนะครับ แล้วก็ copy ทั้ง partition copy ทั้ง ทั้ง file system เนี่ยลงมาใส่เลย ก็สะดวกดี เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะพาใช้ตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะติดตั้ง Ubuntu ลงในนี้ โดยใช้ installer ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไป อี พี หน้าเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงติดกันเลย อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาพาทำแน่นอนนะครับ สิ่งต่อมาที่พกประจำเลยก็คือเจ้านี่ครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ flash drive แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่พกติดตัวตลอดเวลานะครับ ลองหาซื้อได้ ถ้าหาไม่เจอก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เนี่ย ฝั่งนั้นจะเป็น ยู เอส บี A ปกติ เป็น Type อ่า เป็น ยู เอส บี A แบบ สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี สาม นะครับ ให้เราเสียบแบบนี้เนี่ย เนี่ยเป็น ยู เอส บี สาม เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เก้าเขี้ยวนะครับ เสียบเข้าไป ก็จะกลายเป็น ยู เอส บี C นะครับ นี่ ยู เอส บี C เอาไว้เสียบกับสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้เนี่ย ก็เสียบเข้าไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้ บางทีเราใช้งานแบบนี้มันอาจจะดูอันตรายนะครับ เนี่ยก็เสียบเข้าไปด้านนี้ แบบนี้นะครับ นี่ก็สะดวกดี หรือว่าเอาไปเสียบเข้ากับแล็ปท็อปก็ได้นะครับ แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ที่เป็น Type C แบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Micro ยู เอส บี เวลาที่เราเอาไปใช้กับสมาร์ทโฟนรุ่น รุ่นที่ก่อนก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ยังมี ยู เอส บี Micro ยู เอส บี แบบนี้อยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่แต่หลักๆก็จะใช้ที่เป็น Type C แบบนี้ โอเค ก็เป็นช่วงท้ายคลิปนะครับ นี่ก็คืออยู่ในกล่องนี้ อันนี้ก็จะเป็น flash drive คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่หลายอันเลย มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มี ห้า อันนะครับ เท่าที่เราเห็นอยู่ในตรงนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาแบบ แต่ว่ามันติด heat sink ซะด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยติด heat sink นะครับ เพราะว่า โอ เอส เหล่านี้เนี่ยผมเอามาลงระบบปฏิบัติการนะครับ ระบบปฏิบัติการลงในนี้นะครับ มันคือ Linux ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจริงๆมันก็เป็น Ubuntu นะครับ แต่ว่าเป็น Ubuntu ที่ทาง NVIDIA เขาเอามาดัดแปลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลง driver ต่างๆมาไว้ให้นะครับ ลงพวก Jetpack ต่างๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือ โอ เอส ที่เอาไว้รันบนตัว Jetson นะครับ NVIDIA Jetson ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA Jetson Nano Xavier Orin หรือว่า ที เอ็กซ์ อะไรก็ตามแต่นะครับ มันก็จะมี มันสามารถที่จะบูตผ่าน ยู เอส บี แบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ที่เป็น NVIDIA Jetson แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะไป config ตัวระบบของมันนะครับ ให้บูตจาก flash drive แบบนี้เนี่ยเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็บูตลง โอ เอส ต่างๆ แล้วก็บูตจากในนี้นะครับ บูตจากในนี้ จริงๆตัวมันก็ใส่ เอส ดี card ได้นะครับ นี่ เอส ดี card ในนี้ หรือว่าบางรุ่นที่มี type มี ยู เอส บี สาม ช่องเดียวนะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่เป็น Type C ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเป็นแบบ barrel jack นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มันเป็น Type C สองฝั่งเนี่ย คือเราก็สามารถที่จะบูตผ่าน flash drive ตัวนี้ได้ก็สะดวกดี เวลาที่เราจะบูตระบบอื่นเราก็แค่ถอดอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาอีกอันนึงไปใส่เข้าไปแทนนี่แบบนี้ นี่พอบูตเครื่องขึ้นมาปุ๊บ มันก็กลายเป็นอีกระบบหนึ่งของเรา มันเป็นคอมพิวเตอร์มันเหมือนทำหน้าที่เป็นฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกดี อ่าอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมเวลาผมติดตั้ง CUDA พวก CUDA ต่างๆ ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับข้องกับ CUDA นะครับ ผมก็จะทำในแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ยผมก็จะโคลน ยู เอส บี ตัวเนี้ยให้กลายเป็นหลายอัน แล้วก็ไปพัฒนาต่อไปเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันนะครับ หรือว่าอ่าเนี่ยอย่างเจ้าพวกนี้เนี่ย เพราะว่าเวลาอันนี้ก็จะเป็น YOLO อ่าสมมุตินะครับ อันนี้เป็น YOLO ตั้งแต่เวอร์ชันที่ สี่ นู่นนะครับคุณผู้ชม YOLO เวอร์ชันสี่ ซึ่งปัจจุบันมันก็ YOLO เวอร์ชันเก้า แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่ามาพาทำ YOLO เก้า ใน อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับ ก็ปูเสื่อรอได้เลยสำหรับคุณผู้ชมที่รู้จัก YOLO นะครับ YOLO ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันเก้าแล้ว เดี๋ยวจะมาพา test นะครับ มาพาทำแน่นอนใน อี พี ต่อๆไป อันนี้ตั้งแต่เวอร์ชันสี่ นะครับคุณผู้ชม YOLO สี่ เนี่ย อันนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ YOLO สี่ เปิดตัวมาใหม่ๆเลย ก็ใช้งานกับตัว NVIDIA แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เนี่ย แล้วก็ใช้งาน YOLO ในนี้เลย connect กันผ่าน เอ พี ไอ ผ่านระบบ Network นะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีอยู่หลายอัน มันมี YOLO สี่ ที่จริงมีอีกอันนึงที่ใหม่กว่านี้นิดนึงนะครับ เป็น YOLO เจ็ด นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ อยู่ไหนไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไร อ่านี่นี่อันนี้ก็ YOLO เจ็ด นะครับ นี่ตัวนี้เป็น YOLO เวอร์ชันเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะใหม่กว่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมานิดนึง เมื่อกี้เวอร์ชันสี่ อันนี้เวอร์ชันเจ็ด นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้มันบูตผ่านเจ้าตัว NVIDIA Jetson นะครับ มันก็เป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่มี CUDA CUDA Engine ในตัวนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันมี flash drive เยอะมาก ๆ เลยในชีวิตคนคนหนึ่งนะครับ ที่ในที่มีบทบาทเป็น software engineer นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับ มันมีประมาณนั้นนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าทำไม software engineer ถึงมี flash drive เยอะนะครับ จริงๆ มันไม่ใช่แค่ flash drive มันมีพวก เอ่อ เอส ดี card ด้วยก็มีเยอะนะครับ เวลาที่เขาทำระบบกับพวก Raspberry Pi Banana Pi Orange Pi หรือพวก Jetson แบบนี้เนี่ย NVIDIA Jetson หรือว่าตระกูลอื่นๆนะครับ มันก็จะมี เอส ดี card ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเรานับรวมเฉพาะ flash drive ยังเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้านับ เอส ดี card ด้วยเนี่ยยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ จริงๆ จะเรียกรวมๆว่าเป็นอ่า single board computer นะครับ ในแบบนี้เนี่ยไม่ว่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ มันเป็น single board computer แต่อันนี้ก็ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ปกติ แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เป็น single board computer ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอก จริงๆ ทั้งหมดเลยในนี้เนี่ยมันเป็น Linux นะครับส่วนใหญ่ก็จะ based on ทางฝั่ง Debian นะครับ Debian ก็จะมี Ubuntu บ้าง มี Kali บ้าง มี Tails บ้าง แล้วก็มี ทางของ NVIDIA ที่เขาเอามาดัดแปลงต่อบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็คือ Ubuntu นะครับ มันก็คือ Debian นั่นแหละครับคุณผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้ เป็นคลิปที่มานั่งเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เวลาจะได้เข้าใจธรรมชาติของ Software Engineer มากขึ้น หรือเด็กคอมนะครับ ว่าทำไมเขาถึงมี flashdrive เยอะจังเลย มันเอาไว้ทำอะไรนักหนานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย บางทีคนธรรมดาทั่วไปมองก็ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าอ๋อแล้วทำไมต้องมี flashdrive เยอะขนาดนั้น เห็นไหมครับทำไมมันต้องมีเยอะขนาดนั้น อันนี้เท่าที่อยู่รอบๆตัวผมนะครับ จริงๆก็มีอีกอีกประมาณพอๆกันเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตอบคำถามนะครับ ยกตัวอย่างว่าในมีมนะครับผมว่าเพราะว่าผมเข้าใจว่าคนทั่วไปก็อาจจะสงสัยนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมพวกนักคอมพิวเตอร์เนี่ยถึงมี flashdrive พวกนี้เยอะ โดยเฉพาะพวกที่มันเอ่อ introvert หน่อยๆนะครับ ที่ geek ๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะแบบมีเจ้าพวกนี้ค่อนข้างเยอะ โอเค ก็ไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไหม ไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่อุตส่าห์นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ข้อความตรงไหนข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด หรือว่าพูดจาอะไรออกไปที่ไม่เหมาะสมไปก็ขออภัยนะครับ หวังว่าจะโฟกัสในส่วนใหญ่ที่มันถูกต้องนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพาลง Ubuntu ในนี้นะครับ ว่ามันมีกระบวนการยังไงบ้าง ก็ใช้เจ้านี่ แล้วก็เจ้าอ้าวไปไหนละอ่าเจ้านี่นะครับ นี่ ผมจะมาพาลง Ubuntu ในนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบคอมที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้งานได้ทุกที่นะครับ เผื่อว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกใช้ Kali Linux แบบนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ